ตั้งใจรับพรกันนะ หลับตาเราเบาๆตามระลึกนึกถึงบุญกุศลที่เราได้สั่งสมมา จนถึงวันนี้ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ มีกิ่งก้านใบสาขา ขยายออกไปกว้างขวาง ทั้งหมดทั้งปวงย่อมเกิดจากราก ที่อยู่ใต้ดิน ส่งน้ำส่งสารอาหารไปให้ จึงขยายออกไปกว้างไกล กายกรรม ทั้งหลาย ย่อมเกิดจากมโนกรรมก่อน เมื่อมโนกรรมเกิดแล้ว กายกรรมจึงเกิดขึ้น สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่เกิดของมโนกรรม ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ตั้งความปรารถนาว่าชีวิตนี้จะใช้ชีวิตในเพศของสมณะ เมื่อหนึ่งร้อยสิบห้าปีที่แล้ว เพราะสถานที่แห่งนี้ จึงมีอนุสรณ์สถาน วัดบางปลา ขออภัย จึงมีอนุสรณ์สถานวัดสองพี่น้องเป็นสถานที่ที่ท่านออกบวช เพราะสถานที่แห่งนี้ จึงมีอนุสรณ์สถาน วัดโบสถ์บน เป็นที่ที่ท่านบำเพ็ญเพียร จนบรรลุวิชาธรรมกาย เพราะสถานที่แห่งนี้ จึงมีอนุสรณ์สถานวัดบางปลา เป็นสถานที่ที่ท่าน เผยแผ่คำสอน ในการเข้าถึงพระธรรมกายเป็นครั้งแรก เพราะสถานที่แห่งนี้ จึงมีอนุสรณ์สถานวัดปากน้ำ เป็นสถานที่ที่ท่านทำวิชาและเผยแผ่วิชาธรรมกาย เพราะสถานที่แห่งนี้จึงมีวัดพระธรรมกาย เป็นที่ขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก และเพราะสถานที่แห่งนี้จึงมีพวกเราผู้มีบุญทั้งหลาย เป็นผู้มีความศรัทธา เป็นผู้มีความ มีที่สุดแห่งธรรมเป็นเป้าหมายชีวิต มีดุสิตบุรีเป็นที่พักระหว่างทาง มีหัวใจของกัลยาณมิตร ก็เริ่มต้นจากสถานที่แห่งนี้ สถานที่แห่งนี้ จึงเป็นที่เกิด ทั้งอนุสรณ์สถาน ที่ตามมา รวมมาถึง หัวใจกัลยาณมิตรของพวกเราทั้งหลาย เมื่อสถานที่แห่งนี้เป็นที่เกิด แห่งเส้นทางการสร้างบารมี ของเราทั้งหลาย เราเห็นคุณค่าของสถานที่แห่งนี้จึงมาประกาศคุณ อันหาประมาณไม่ได้ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ขอให้สถานที่แห่งนี้ มาเป็นมโนกรรมของเรา ให้มีจิตใจที่สูงส่ง มีจิตใจที่ปรารถนาจะไปถึงที่สุดแห่งธรรม มีจิตใจที่เป็นนักสร้างบารมี ไปทุกภพทุกชาติ และให้เราได้มีสายบุญติดตามหลวงปู่ ท่านสร้างบารมีไปทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน